นี่นะคะของฝากสดๆจากพี่อิง พี่อิงส่งมาให้ ขอบคุณนะครับ นี่ ขณะที่แม่ล้างถั่วอยู่นี่ไอเด็กน้อยก็เอาถั่วนี้มาให้แม่แกะอันหนูจะกินอะไรตกลงหนูจะกินอะไร
กินถั่ว
กินถั่วนี้ก่อนนะเดี๋ยวแม่จะต้มก่อนนะคะเดี๋ยวเรากินกัน เก็บป่ะ
ต้ม
นี่เพิ่งตื่นนอน จะต้มนี่ไงแม่ตั้งไฟไว้แล้วนี่ไง นี่ไงนี่ไงเตรียมน้ำไว้แล้วเนี่ย นี่นะคะ วิธีต้มถั่วครั้งแรกที่แม่ลองต้ม ใส่เกลือไปนิดหน่อย แล้วก็ตั้งไฟ <laughs> ตอนสุกไม่รู้นะว่ามันจะต้องดูยังต้องชิมเนาะค่อยชิมกัน ค่อยชิมกันว่ามันสุก ตอนไหนยังไงนะคะ